โช้ค4ต้น แหนบ10แผ่นนะครับเอาอีกอย่างอีกบอกป๋ามาป๋าจัดให้ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับก่อนอื่นทักทายกันครับสวัสดีครับป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดีรถคอกแต่งเพลาลอยแสนกว่าบาทจัดให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายพร้อมส่งมอบพร้อมบริการพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนก่อนอื่นทักทายกันครับสวัสดีครับป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดีคันนี้เลย Toyota Hilux Revo 2.8 นะครับ Revo นะครับผมหล่อๆสีเทาแรมโบใส่ข้อ 9 ชั้นครึ่งนะครับมีตัวล็อกท้ายนะครับผมเรียบร้อยหมดพร้อมใช้งานนะครับด้านล่างโช้คจะเอา2ต้นจะเอา4ต้นจะเอา6ต้นแหนบจะเอากี่แผ่นแจ้งมาจะเอาแบบไหนแจ้งมาจัดให้หมดไม่มีค่าใช้จ่ายครับพี่น้องครับมาพร้อมกับนี่เลยกระทะผ่าเพลาลอยนะครับยางมิชลิน XCD2 นะครับผมแม็กใหม่ยางใหม่นะครับจัดให้พ่อแม่พี่น้องด้านหน้าครับผมแม็กขอบ18พี่น้องสามารถเลือกไล่แม็กได้อีกบวายจะเป็น TE 37 RP1 CE 28 RE 30ใบพัดล้อเวลโชกุน GTR RTG เลือกได้หมดเด้อพี่น้องภายในเป็นเบาะหนัง สวยงามคันนี้รถปี 2022 จ้ะนะครับดูเม็ดองเม็ดอาร์ตนะครับงามๆนะครับนี่ไม่น้อยๆ 60,000 กว่าโลนะครับปี 2022 นะครับรถสวยบางเดิมนะครับผมนี่ดูรอบคัน ดู รถไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่ตำนะจ๊ะดากเดิมท้ายเดิมนะครับเม็ดองเม็ดอาร์ตเดิมสวยงามนะครับผมปี 2022 นะครับผมพร้อมบรรทุกพร้อมเหตุงานคันนี้นะครับดามกระบะให้ด้วยนะครับดามกระบะให้ด้วยนะครับนี่ใครอยากดามใครไม่อยากดามนะครับแจ้งบอกมานะครับเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวจัดการให้นะครับทาสีดามบอกเดี๋ยวเฮ็ดให้ทาบ่ดามบอกบ่เฮ็ดให้นะครับพี่น้องครับว่าแต่ขอมาจัดให้ตลอดจัดให้บ่เคยขัดศรัทธาพ่อแม่พี่น้อง FC ไม่แค่ 60,000 โลอาจารย์มือกล้องดึงไอ้ฝากระโปรงน้ำ นะครับไม่ 60,000 โล นะครับ ได้เบาะหนังภายในงามงามสวยบางเดิมปี 2022 สีเทาเรมโบสียอดฮิตยอดนิยมนะครับผมดูห้องเครื่อง ห้องเครื่องเดิมหมด นะครับหัวน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะระบบความปลอดภัยนะครับผมไฟฟ้านะครับผมดูดีเดิมหมดระบบความปลอดภัยมีหมดนะครับผมปี 2022 เครื่อง 3.8 ฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 9,000 ออกรถ0 บาทส่งฮอดหน้าบ้านป๋ายะจัดให้ครับพ่อแม่พี่น้อง FC ป๋ายะคอมเมนต์ให้กำลังใจกันพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดป๋ายะใจดีป๋ายะขวัญใจคนจนป๋ายะของแท้แชร์ให้ป๋านำเด้อพี่น้องเด้อแจ๋ว